แม่ แม่ ลา6ผม40
ต
ลา6ลาผมอ่ะ
าม8 ไม่ 035859 035
กลับมาพร้อมกันที่ผลครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
25 เฉลิมพระเกียรติ 87 เฉลิมพระเกียรติ 87 ตรวจสอบผู้ป่วยหมู่บ้าน1ครับ 3 5 ขอเฉลิมพระเกียรติ 87 ตรวจสอบผู้ป่วย
นอนผมหลับไปแล้ว โอโต้ผม
รับทราบข้อความ61ครับ รบใต้131คดีจากกำลังและรถน้ำวอซี่ลูกที่ใหม่ครับ61อาทิตย์0819
นี่ถ้าแอมไม่ออกโก้ก็ไม่ออกนะเนี่ย
ยอดก็ มีอะไรเรียกดังๆครับบางวันเรียกต้องใช้
6
อะไรพี่รู้ที่อะไร
จัดไป
รอเจ้าที่วัดเลย
เจ้าที่วัดมันไม่รู้เวลา
6 ใหม่ 549975 549975 ยามร้านยอดสี นคร 0820
มาครับ มาครับเข้ามาครับมา
2
รอ เพลิงไหม้แล้วตีกับ โอเคครับ
ไปเข้ามาเลยเหรอ ตรงไม้วันนี้ครับเข้าเขตพระนคร 0822
สำหรับคิวรับแจ้งจากดอกใต้131แจ้งข้อความเยาวชน147
นคร14
114เป็น
ว4เขตว25นุ46สนับสนุนผู้ชีพเลือดสินเปลี่ยน
ต้อง4เขตวรนุ46สนับสนุนผู้ชีพเลือดสิน
วันนี้มาร่วมงานลูกมาส่งแล้ว
ผ่านประเว
เพลิงไหม้ เจริญรักซอย5
ของพระผู้แดง
ว15กับผ่านสาธุประดิษฐ์ซอย5 RKU 0824
แบบพี่น้องเราน่าจะเยอะอยู่พอมองหน้าๆก็ RKU หลังนั้น
ทราบเลยป่า ไม่เป็นไรครับหมู่11มากมายเลยตอนนี้วสีหน้างาน RKU 0824
ยิงออกได้ครับแต่ลำโพงมันไม่ออกไม่มีเสียงครับนี่ ก็อยู่ที่ต้องระบบบลูทูธอย่างเดียว แจ้งได้ มันจะไม่รู้ว่าศูนย์ตอบแบบไหน เมื่อกี้ลืมมาบลูทูธไปครับ
โอเคเร่งรัด
210ไปวิ่งไฟอะไรเป็น ไปวิ่งไฟบางพี0
ระบบครับ
924
ไปหน้าศาลากลางปากน้ำนะสมุทรปราการนะ
915จบแล้ว2 915 2
ไปประตูสวรรค์นะไปหน้า ขึ้นเรือ
915 920 924ผู้นำส่ง พระนคร0830
ยาไปยาติดเครื่องยาไป
วันนี้ขอวนเป็นรูปหัวใจนะ ฮะ วนแบบเป็นรูปหัวใจแล้วเก็บดอกไม้เป็นรูปหัวใจนะ
มา
ดอกไม้โรยน้ำอบพรม
ทุกคนมาลูกมา เอาดอกไม้โรยแล้วก็น้ำอบพรมให้น้องนะ
อาบน้ำปะแป้งให้กับผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดเตรียมดอกไม้นะให้ทุกคนส่งให้น้องไปไหว้พระ บนสวรรค์นะ วันนี้เป็นอาหรือเป็นป้าครับเป็นน้านะเป็นน้า เป็นน้า ถึงแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ค่อย
นะ อันนี้มีอยู่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ครอบครัวเล็กๆ นี่น้อง แตงไทยแตงไทยนี่เป็นน้องของทับทิมนะ พี่ทับทิมแกล้งไหมแตงไทย พี่ทับทิมชอบแกล้งใช่ไหม <laughs> คืนนี้มาแกล้งน้องอีกคืนหนึ่งลูก <laughs>
นี่
ตอนนี้เรือกำลังวนให้อยู่นะครับ
มองไปนี่
เรือกำลังวนให้อยู่นะ ตอนนี้ผมเวียนหัวแล้ว
มีพระรูปอยู่นี่
นะฝาก ส่ง หลาน
ด้านซ้ายมือจะเป็นกรมอู่ทหารเรือนะครับกรมพระจุลจอมเกล้า จะเห็นเรือรบหลวง
ได้อยู่ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้ เทียนธูปและเทียนของกระทงนะครับ
นะครับเดี๋ยวขอตัวแทนถือธูปหนึ่งดอก ขออนุญาตกล่าวนำนะครับสาธุ นะมัตถุ อิมิสัง มหานัตถิยา
มานัตถิยา
อัตถิวนัง
สุรคันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ที่สถิตคุ้มครองรักษา
ที่สถิตคุ้มครองรักษา
อยู่ในทะเลนี้
อยู่ในทะเลนี้
ด้วยเครื่องสักการะ ในความอภิบาลรักษา ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร เจ้าแห่งทะเล และเหล่าทวยเทพ
และเหล่าทวยเทพ
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอัง ในความอภิบาลรักษา ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร เจ้าแห่งทะเล และเหล่าทวยเทพ
และเหล่าทวยเทพ
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอัง เผื่อใครเก็บเหรียญในกระทงไปใช้ก็จะเป็นทานบารมีให้กับผู้วายชน นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงขั้นตอน
ยุ้ยจับต่อเลยเดี๋ยวคนส่งจับต่อกัน เริ่มไปแล้วจับ เริ่มจับต่อไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆไปทีละอย่าง ตั้งส่งลูกให้ดีส่งลูกเลยบอกเข้ามาแล้วเดี๋ยวส่งลูก เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วก็หยด นับทีก่อน จับต่อๆกันนะครับจับต่อๆกัน
พี่ยุ้ย
ช่วยๆกันส่งผู้วายชน
ไปเลยค่อยๆ เปิดก็ได้แล้วก็ค่อยนี่เลย
ไม่ต้องเปิดใช่ไหม
เปิดเลยเปิดเลยแล้วก็นี่เลยค่อยๆเนี่ยเปิดข้างนึงแล้วก็ค่อยๆหย่อนข้าง
อยู่แล้ว
ฮะ
เลยเขาไม่ได้เปิดไว้
ฮะ
ให้ของไว้เฉย
ไม่อะไรเปิดแล้วก็เอากระดูกลงนี่เลย นั่นแหละค่อยๆค่อยๆเลยพี่นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นแหละมาไปนะ
ระวังระวังจับ
นี่เลยเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันครับปล่อย
เหมือนกันเหมือนกัน ค่อยๆเหมือนกัน
เสร็จแล้วก็โปรยดอกไม้ตามนะครับ
นี่ของใช้ลูก
อันนี้ของใช้
อ่ะ
ไปสวรรค์นะลูกนะทับทิม
พวงมาลัยพวงมาลัย ไปอ่ะ
หมดบุญหมดกรรมแล้วจริงๆนะ
ไม้โปรย เดี๋ยวเรือจะวนซ้ายให้
อ่ะฟิล์มมาเนี่ย
หมดบุญหมดกรรมแล้ว
ไป
ในชั่วชีวิตนี้ทับทิมก็ยังไม่เคยได้สร้าง
เลยโปรยเดี๋ยวเรือจะวนเงินวงครับ
บาปไม่เคยได้สร้างกรรมอะไรหรอกแต่ว่า
ไม้อยู่ เนี่ย
ได้ชดใช้บุญชดใช้กรรมในภพภูมิ
ไม้โปรยให้ลูกเยอะๆไป
บนโลกนี้หมดแล้วนะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะลูกนะ
โปรยตลอดโปรยตลอดให้เป็นวงเป็นวง โปรยโปรยลงนี่ก็ได้มีมา มีโปรยไปเรื่อยๆโปรยให้ต่อๆกันเรื่อยๆเป็นวงเลย
กระดูกนี้ไปตั้งแต่ปอยเลย ลงไปหมดเลย
นะครับเรือวนครบ3 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับ วน
สิ่งที่เหลือจากนี้ก็จะเป็นแค่ความคิดถึงความห่วงความ อาลัยความคิดถึงต่อกันนะทำได้แค่นั้นแล้วจริงๆต่อจากนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ความคิดถึงความรักความคิดถึงเท่านั้นต่อจากนี้